มาดูกันหน่อยสิ ว่าเธอจะรับมือกับพวก Sinister Six ไปพร้อมกับฉันได้หรือเปล่า แม้ว่าเธอจะเอาตัวรอดจากพวกมันได้ แต่เธอก็ไม่มีเวลาพอจะรับมือกับฉันแน่นอน และไม่ว่าเธอจะทำยังไงแท่นจารึกนั้นจะเป็นของพวกเราอยู่ดี
เฮ้ย จ้า
มันกับดับระฆังผาจะฆ่าเธอแน่ถ้าฉัน ถ้าฉันไม่ทำอะไรเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไป
ฮ่าฮ่า น่ากินดีนะเค้กวันเกิด อืมอร่อยอ่า อ่า
ตั้งสติไว้ กวน เธอเคยเอาชนะมันได้มาก่อน ตอนที่เพื่อนติดเชื้อ ตอนที่พ่อ เธอห้ามปล่อยให้ความหิว กระชากเธอกลับไปอีก ไม่ใช่ตอนนี้